มาถึงทุ่งนาแล้วนะคะ ข้าวงามไหมคะ ข้าวเขียวนะคะ ข้าวเขียวข้าวงามค่ะ นี่เราจะมาดูเขาหาปลานะคะ ชาวบ้าน เขาเรียกว่า บ้านนอกนะคะ แถวบ้านนอกนะคะ เขาตื่นเช้าขึ้นมา เขาไม่ได้ออกไปซื้อของกินที่ตลาดเลยเหมือนคนในตลาดนะคะ โดยมากเขาจะหากินตามทุ่งนานะคะ เก็บผักบ้าง หาปลาในทุ่งนา หาปลา หากบหาเขียดหา หน่อไม้ อะไรทำนองนี้ค่ะ เขาไม่ค่อยจะซื้อ ของกินเหมือนคนในตลาดนะคะ คนในตลาดตื่นขึ้นมาก็ ไปที่ตลาดก็จบเลยค่ะ อะไรก็ไปจบอยู่ที่ตลาดนะคะ แต่ชาวบ้านเขาจะมาหาของกินเอง โดยไม่ค่อยได้ใช้เงินวันๆไม่ค่อยได้ใช้เงินนะคะ นี่เขาจะเอา ไม้มา กันไม่ให้คนขโมยปลานะคะ แล้วเวลาจะหาปลาเขาก็จะมารื้อไม้ออกก่อน เจ้าของที่อะค่ะ เขาจะทำไม้ให้เกะกะไว้ก่อนนะคะ ไม่ให้มันโล่ง เหมือนกับ ไม่ให้คนมาขโมย ของเขาได้ ง่ายๆนะคะ ต้องทำให้รกๆไว้ <laughs> แล้วเวลาเขา จะ มาเอาปลาเขาก็ค่อยมา เก็บออกนะคะ
ช่อง YouTube อีกช่องนึงเขาถ่ายทำลงไปแล้ว
นี่ค่ะ
นะครับแล้วทีนี้ผมก็เลยมาดูว่า ยังจะมีปลาอีกไหม มา ทำคลิปให้พี่น้อง FC ได้ดูกัน หนองนี่แหละพี่น้องที่ช่อง YouTube ช่องอะไรนะที่เขาเปิดใหม่เขาเพิ่งเปิดให้เขาเพิ่งทำช่องใหม่แล้วเขาถ่ายทำลงไปนะครับนี่นะครับ หนองนี่แหละพี่น้องเห็นไหมครับนี่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณตา เจ้าของหนองนะครับ วันนี้ได้ไม่ได้เราก็จะกินต้มไก่ เนาะตาเนาะ
มาหาปลา
ยังไงเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีหนึ่งครับ
มาหาปลาแต่จะกินต้มไก่
มาหาปลากินต้มไก่ว่ามันบ่เป็นตะหมานแท้หาปลา
<laughs>
ตาเอาดีกีไหม
มันเป็นตะ
หาปลาให้ได้ปลาเด้อ อย่าให้ได้กินต้มไก่เด้อ
ไปซื้อนั่นหน่อย
คืออะไร
กลับบ้านไปซื้อ ไม่ต้องรอ
ไม่ก็พูดถึงว่าเอาให้แล้วต้องรับผิดชอบด้วย แทนที่หน้าเราน่าจะเอาอะไรนะ มาก่อไฟย่างอยู่หนองเนาะ
เอามือนั้น
เหมือนเขาเนาะ
ก็ไฟย่างนี่อันยังบ่ได้ปลา
ก็ไฟละมันบ่ได้ปลาอยู่
<laughs>
ก็ไฟไว้ท่าบ่ได้ปลา
เตรียมเครื่องมาด้วยใช่ไหม
มาตัว
ก็กลัวไว้ย่างดีพุ่นละ
ช่องนั้นมันชื่ออะไรนะ
<laughs>
ช่องอะไรนะ
สาวงามขาเลาะ
ไม่ สาวอะไรนะ
นางงามค่ะเลาะ
อ๋อ นางงามขอนแก่น นางงามขอน
นา งามขอน นี่ครับที่ช่อง YouTube สาวนางามเมืองขอน
ขอน
เมียงขอนนางงามเมียงขอน
ที่ถ่ายทำลงให้พี่น้อง FC ได้ดูกันก็คือหนองนี้แหละครับ ไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีเจ้าวังหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็เลยมาเกาะติดสถานการณ์ให้พี่น้อง FC ดู นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณตาเจ้าของวัง มาดูใกล้ๆ ถ้ามีการเทขึ้นไปผมจะลงเลยนะพี่น้อง ผมจะเอาพี่น้องลงไปดูเลยครับถ้ามีเสียงเทนะ ถ้าไม่มีเสียงเทก็ อยู่ข้างบนเหมือนเดิม
<laughs>
ไม่หนุ่มนะ
อันนี้เรามาหว่านหรือเรามาลากหรือเรามาอะไรติดตา
ลากแต่กันนะสิวาน
ลากเนาะ เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวลงไปช่วยคุณตาก่อนครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพาลงไปดูใกล้ๆ
อันนี้นั่น โอ้มีอยู่ ต้นอยู่
ไปช่วยจังไดอย่าไปมันสิเปียกเจ้า
เอา จับไว้
อืม
ทำ YouTube มันต้องลงทุนครับ
เตรียมผ้ามาไว้
เขาอยากเห็นเขาอยากอะไรเราต้องลงทุนให้เขาดูไม่งั้นเขาจะว่าเรามานั่นเฉย
ดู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  จะได้กินไก่หรือกินปลา
อ่ะแล้ว แล้วมันเอา ลงมา
<laughs> จะได้กินไก่หรือกินปลา
ว่ามันหนองคุณตาเด้หนองอะไรตาจาง อาจารย์เพิ่นให้เฮ็ดมา
น้องไม่ได้ปล่อยป่าที่เกีย
บ่ได้ปล่อยปลาดอก แต่ว่ามันเป็นปลาธรรมชาติ
แต่ธรรมชาติมันเกิดขึ้นเอง อ่ะ แล้วบานนี่ เตรียมอุปกรณ์
ดูนะคะ
โอ้ว่าจะลงไปช่วยนะครับคุณตาก็รื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลงไปอีกทีนึง
สะอาดแล้วนะคะ
เอาน้ำก่อน
นะครับ
เราต้องเก็บสิ่งกีดขวางออกก่อนนะคะ เราถึงจะหาปลาได้ ถ้างั้นเดี๋ยวปลามันจะวิ่งไปซุกที่ไม้
แล้วลงก่อนนะ เอาใส่ขวดน้ำใส่ก่อน
เราจะเอามันเอามันไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็เกลี้ยงละสระเกลี้ยงละ เหลือแต่จะลงนะคะ นี่เตรียมอุปกรณ์มาแล้วค่ะ
มาเด้อมากินปลากระซิวน้ำกันเด้อ
ตาเรียกมากินปลาซิวแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับมาได้เลยครับ
ป้าสอนปลาซิว
โอ้น้ำเย็นครับพี่น้องมาเด้อ เราไปทางไหนตา มันลึกไหมตรงกลางอ่ะ
หาเพียงนี้
เลิกเลิกสองหัวโอ้ย
แค่นี้แหละ
คุณพ่อกันได้เลิกเลิก
นี่ครับกำลังเตรียมของครับพี่น้อง มาครับมากินปลาซิว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน วันนี้ หาปลาซิว วันพรุ่งนี้ หาอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
<laughs> ไม่มีปลากินต้มไก่ไม่มีต้มไก่ก็กินลาบเนื้อเด้อพรุ่งนี้
มีสองช้อยให้เลือกนะครับ ตา ถ้าเดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์ตาครับถ้าตาไม่ได้วันนี้ตาจะกินอะไร
ห่วยกับบ่กินต้มไก่กันลาบงัวไปซั่นตัว
โอ้ โหสัมภาษณ์นะครับถ้าไม่ได้ปลาซิวจะกินต้มไก่ถ้าไม่มีไก่จะกินลาบวัว
เออ
โอ้ตาย
ตัวมันบ่มีแนวใดเด้ เพราะว่ามันเอาไปแล้วเที่ยนึงแล้ว
พี่น้อง FC จะกินอะไรคอมเมนต์มานะครับ
<laughs>
ขออย่างเดียวไม่มีลาบค้างนะครับพี่น้อง
เออ
นี่ครับ มาเกาะติดสถานการณ์เลยนะครับวันนี้ ลงลุยนะครับ
วิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ เรียบง่าย ไม่วุ่นวายนะ สงบสงบ ดูสิคะว่าได้ไหม
เยอะแยะ
หมานพี่น้องครับมาแล้วครับหมานมาแล้ว
อ๋อได้จริงๆด้วยค่ะปลาซิว
ได้มาแล้วครับสงสัย YouTube มา ถ่ายทำมันก็เลย ให้ได้มั้งลงลุยด้วยกันเนาะ
มัน
หมานครับมาแล้วครับกี่แต้มไม่รู้นะพี่น้องนี่ครับ
ปลาซิวปลาซิว
ปลาซิวปลาซิว
ไปทางไหนล่ะ ก้อยเนาะ
ไปนี่ละนาเก้าดีกว่า
ใครชอบกินก้อยปลาซิวก็มาเด้อพี่น้อง FC ครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องกินดิบ
เอามากลางมันจะคนตัวเนาะ
เดี๋ยวผมพาไปดูต่อครับ มึงจะตกน้ำเลยโทรศัพท์
อย่ามา
ตกน้ำนี่เจ๊งเลยนะเนี่ย เปิดช่องใหม่อีกนับหนึ่งใหม่อีก ไปทางไหนตามานี่ใช่ไหม
เอาเฮ็ด โอ้ยอย่างตัว
แต่ขายก็พันกันแล้วค่ะ
ตะไคร้ตีนกล้อง
วันนี้เรามาถ่ายทำกัน
<laughs> ตะข่ายพัน ตะข่ายพันกันแล้ว
ประมาณ2ช่องนะครับช่องที่3เขา ภารกิจ เดี๋ยวไม่ได้มานะครับ
โอ้มันจะเฮ็ดอะไรกันเฮ็ด
ช่องที่3ก็เป็นช่องเจ้าของที่นะครับ สาว ผมฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับสาวเมืองอะไรผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูที่ใต้คลิปผมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะฝากไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สาวเมืองขอน
สาวเมือง นางงามเมืองขอนจำได้แล้วครับพี่น้อง
อ๋อนางงามเมืองขอนเหรอ นางงามขาเลาะนี่ยืนเฉยเลยนะคะ
ลอง
แบตมันหมด
ดู
<laughs>
เดี๋ยวก่อนพ่อจะทำอ่ะ
นางงามเมืองขอนนี่ยืนดูเฉยเลย
บอกแล้วครับพี่น้อง
นางงามขาเลาะนางงามขาเลาะแบตเตอรี่หมดค่ะชาร์จอยู่
มาอีกแล้วหมานไหมหมานไหม เรามาลุ้นกันครับหมานไหมโอ้หมานครับหมานหมานหมาน โอ้ยสงสัยเราไม่ได้กินต้มไก่ไม่กินลาบเนื้อแล้วเราต้องกินปลาซิว
กินกินเป็นไหมล่ะ
ปลาซิว ครับ แบบหลาย ยังไม่เจอเจ้าวังกระโดดเลยนะ มีแต่เจ้าวังเล็กๆปลาซิว
ปลาซิว
เจ้าวังบิ๊กๆยังไม่เห็นกระโดดยังไม่เห็นอะไรเลยนะพี่น้องนะ แต่ว่าเขาโอเคอยู่ครับพอได้ ทำกินกันอยู่ ผมจะลากมาตรงนี้
ถ้าลากอย่างนี้มันจะเป็นพวกปลาน้อยอ่ะ
อยู่แล้ว ปลาเยมก็อยู่ฟัง
ค่ะจะเป็นปลาน้อย
งานนี้ผมทำเพื่อ FC ลงลุยเลยครับพี่น้องร้อนก็ทนครับ ตากับยายลากผมเป็นคนตากล้องลุยอย่างเดียวครับ
ไอ้กองเจ็ดหมื่นละ
มีแต่ปลาซิวอะกุ้งไม่มีเหรอคะกุ้ง
ไม่ได้หรอ
เออแปลกเนาะ
โอ้ได้หมาน ได้อยู่พี่น้อง
เออมีแต่ปลาซิวได้แต่ปลาซิว
มันไม่สนุกนะครับเพราะว่าช่อง YouTube เจ้าของที่เขาอีกช่องนึงเขาติดภารกิจทำงานนะครับตามปกติมันต้องไปด้วยกัน3ช่อง วันนี้มันต้องมาทำการถ่ายทำกันอยู่3ช่องนะครับแต่ว่า วันนี้มา แค่2ช่อง
อะไรก็
โอ้ได้เยอะกว่าเดิมครับ
เออรอบที่สามนี้ได้เยอะเลย
ได้หมกอยู่ครับน้องได้หมกอยู่ครับ มาเด้อ FC ท่านไหนที่จะกิน อะไรนะเขาเรียกหมกเลย
หมกปลาซิว
ใครจะกินดิบก็มาเด้อ แต่ผมนี่ไม่ถนัดเลือก ดิบ
ปลาซิวก็ทำได้หมกปลาซิวอ่อมปลาซิวก้อยปลาซิว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ตากับยายที่ลงหนองในวันนี้ เราต้องขอบคุณ ที่มาทำการถ่ายทำ ที่มาแสดง หรือว่ามาทำให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับต้องขอขอบคุณตากับยายด้วย แล้วก็เจ้าของหนองนะครับ
โอ้ยดูมันเต้น มีการไล่ด้วยนะคะตอนจะขึ้นฝั่งต้องไล่ไว้ถ้างั้นมันจะเลยตะข่ายไป
เดี๋ยว FC ก็ถามว่าอยู่ไหน
อยู่บ้านอะไร
ถ้านางงาม
บ้านนางงาม บ้านนางงามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ตำบลสำราญ
ตำบลสำราญ
เนี่ย ปลาแลน เที่ยวแหไป
เอาไป
เที่ยวแหได้บ่
เอาอันนี้เรากั้นนี้ได้ ไหม
รอบ
ลากนะครับรอบที่สอง นะครับพี่น้อง แล้วไงเดี๋ยวเรามาดูกันยาวๆไปเลยนะครับคลิปนี้
คือการแล้วก็เก็บเอาแหมาบัด
โอ้ยถ้าบ้านผมเป็นอย่างนี้นะผมได้คลิปทุกวันนั่นเนี่ยได้เยอะด้วย มันไม่หามันไม่มีที่หากินอย่างนี้
โอ้ยมันหน้าแล้งมันบ่มีหมอน้ำนี่ดอก ถ้าลงฝนดีๆนี่บ่อึดหม้องไป
นั่นรอสะพานเขายันสะดุ้ง
ยกสะดุ้งก็ได้
โอ้เต้นแล้ว เอ้ยเห็นปลาเต้นแล้ว
ล่มลงกล้องกัน ถอยหลังถอยหลังไป
เนี่ยฮะก่อนจะขึ้นฝั่งต้องอย่างนี้นะคะ
อันนี้ตอนผ่านไปนี่บ่เห็นค่อยมี
นี่ต้องไล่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 ไม่ให้มันออกจากไอ้ตะข่าย ได้ไหมรอบนี้ รอบนี้ได้ไหมเอ่ย
บ่ค่อยมีเห็นมาผ่านไปแล้ว
เดี๋ยว
ได้นิดนึง
แหมาจ้า
มัน
ไหนล่ะ
พอเราลาก 2-3 ทีปลามันก็จะเริ่ม
มันแตกกันล่ะ
หนีนะคะ
ปลามันแตก
มันจะแอบไปอยู่ด้านข้างละ มันก็จะไม่ได้ละ
รู้แล้วเนาะ
ก็ได้น้อยลงนะคะ
ผมจะหวานเป็นไหม
ลองเบิ่งกันแล้ว
ลองดูลองดู
ไม่มีใครจับกล้องให้เอา หวานไหมครับ รอบนี้จะเป็นแหนะครับคลิปนี้ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับอีสานพัดถิ่นนะครับที่อยู่ต่างประเทศ นะครับมาเริ่มมากินก้อยปลาด้วยกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ชายนะครับที่อยู่ต่างประเทศ ด้วยนะครับ ดูคลิปแล้วคิดถึงบ้านก็ทนเอานะครับพี่น้องอีสานพัดถิ่นทุกท่านนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เรามาดูว่าจะ มีลุ้นยังไง
โอ้ยมาติด ติดหลายติดหลาย ตัวน้อยมันได้ติด
นี่ก็เป็นครั้งแรกไม่หมานนะครับไม่มี สงสัยจะ ปลาซิว กับไก่ต้ม
ไป
นะครับพี่น้องไม่ไก่ต้มก็ลาบ วันนี้เรามาเยี่ยม FC
กินจุอะไรนั่นเลย อะไรนะซอยจุอะไรนะ
จิ้มจุ
เอาจิ้มจุเลยไหม
นี่ผู้กินน้ำบ่ละ
ไม่ได้ต้มปลาเดี๋ยวกินซอยจุเลยนะคะ
มันก็จุกินน้ำ
ที่ไหนเขามีขายเหรอ
ซอยจุซอยจุใครกินซอยจุเป็นมาเลย
จุ น้ำไหม
เดี๋ยวจะไปซื้อเนื้อให้นะคะใครกินซอยจุเป็นมาค่ะ มากินโชว์หน่อย ปลาซิวพอแล้วนะคะ ย้ายเก็บเครื่องมือหากินปลาซิวแล้ว เหลือแต่ตาหว่านแห ไม่มีปลาตัวใหญ่นะคะ ไม่ได้ สงสัยจะได้กินต้มไก่
นี่มันทายไปซิ่วในหมอนเอ้า
อ้าวมาดูปลาซิว อุ้ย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 ผลงานนะคะ
มันทายหลายเที่ยวมันสอนหลายเที่ยวแล้วมันเหมือนแล้ว
มันโตไม่ทัน โตไม่ทันกินนะคะปลาโตไม่ทันกิน <laughs> มาบ่อยเหลือเกิน <laughs> มาบ่อยเหลือเกินไม่ทันกิน
ของนี้ผมว่าจะเป็น2-3 ครั้งแล้วนะพี่น้อง
ใช่บรรยากาศนี่ท่าน มันต้นเกิดเนาะ
ทุ่งนาสวยจัง วันนี้เราก็มาดูก้อนเมฆสวยอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี่ก็ดูไปแล้ว ที่ บึง หนองโคตรนะคะ แต่วันนี้เรามาเก็บบรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ
พุทธมณฑล
กี่นาทีแล้วน่ะ
ทุ่งนาบ้านนางงาม
กี่นาทีแล้ว
เคยไปพุทธมณฑลหรือยัง
อู้น่าจะพอแล้วนะเนี่ย25 นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย